สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมหาดไทยนะครับอยู่ตรงประตู3นะครับเดี๋ยวซันจะไปเดินเล่นตรงนี้เพราะว่า รู้สึกว่าตรงนี้เคยเดินเข้าไปหน่อยนึงแล้วก็แบบมันจะมีอะไรแบบเยอะแยะอยู่นะก็คือเป็นลาดพร้าว122นะครับ เดี๋ยวเราไปเดินนี้ตรงนี้เลยเพราะว่าถ้าเราเดินจากลาดพร้าว122ตรงนี้ไปอ่ะจนสุดถนนนะครับมันจะไปถึงนู้นเลยกกท.ที่มันเป็นแบบว่ารามคำแหงอ่ะแต่ว่ามันจะเดินประมาณ2 ถึง 3 กิโลนะแต่ว่าเราก็เดินได้เรื่อยๆคือ เดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมด้านหน้าพอลงมาที่รถไฟฟ้านะครับสายสีเหลืองประตู3แล้วก็เดินมาหน่อยนึงมันจะอยู่ตรงนี้ ที่แรกอ่ะว่าจะไปกกท.กกท.เขาจะเปิดประมาณ4 โมงเย็น ก็สามารถที่จะแบบนั่งรถไปได้เนาะแต่ว่าเราก็มาลงที่ถนนลาดพร้าว122เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทางนี้ลัดไปทางนี้แทน ลาดพร้าวถ้าไปตรงนี้ก็จะเป็นเดอะมอลล์บางกะปินะฮะ นี่เหรอเดี๋ยวเราเข้าตรงนี้เข้าตรงนี้ เดี๋ยวลองเดินเล่นดูเขาบอกว่าลาดพร้าว122เนี่ยเป็นที่ รถติดมากแล้วก็ พี่น้องชาวใต้นะก็จะอยู่คนใต้จะอยู่ในแถวซอยเนี้ยเยอะนะฮะ ใช่ไหมลาดพร้าว122ที่ชอบดูในอินเทอร์เน็ตแล้วก็จะบอกว่ามีคนใต้เยอะมีร้านอาหารใต้เยอะเฮ้ยนี่รู้สึกมันจะมีรถกระปอด้วย แต่ว่าเราจะไม่ไปเราจะเดิน เราอยากเดิน เราอยากดูบรรยากาศเนาะว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ 11 โมง 11 โมงเช้า 11 โมง โอ้นั่นไงตรงนั้นไง มีรถกระปอ เขาน่าจะไป สุดทางตรงนู้นแหละตรงรามคำแหงอะ เห็นปะ มีรถกระปอน้อย มาเดินเล่นนะครับ พาทุกคนมาเดินดูบรรยากาศกัน ก็คือตอนนี้ถ้าสมมติเราเดินไปนะ เราเดินไปเรื่อยๆจนถึง ปลายทางมันก็จะมีกกทใช่ไหม ตอนเย็นเราสามารถไปเดินตลาดกกทได้แล้วก็ เดินเล่นแถวรามคำแหงได้อะไรเงี้ยนะ เมื่อก่อนนะซันตอนที่ซันเรียนนะ แล้วซันเรียนอยู่ที่รังสิตเนาะ อยู่แถวรังสิตแถวปทุมนะ เราก็ <laughs> เวลาจะมาเดินที่รามคำแหงเราก็ต้องนั่งรถตู้มาแบบไกลมากใช้เวลานานมากในการเดินทางมาอะไรเงี้ยอย่างมาเดอะมอลล์บางกะปินี่ก็ประมาณ2 ชั่วโมงได้นะแต่ก่อนน่ะ แต่ว่าก็แบบมาเดินตะวันนาบางกะปิอะไรเงี้ยนะ แต่ก่อนชอบมาเดิน ลองเดินดูซิว่าในซอยลาดพร้าว122มีอะไรบ้าง เข้ามา ก็คือมาหา กาแฟมาอะไรเงี้ยลาดพร้าว122แยก6นะครับ มาหาร้านกาแฟมาอะไรเงี้ยเนาะ เป็นถนนแบบ แต่เขาก็ดีอยู่นะ เขาก็มี ทางเดินให้อยู่ เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเข้ามาในซอย แต่ว่าซอยนี้คือเป็นซอยที่มีทางเท้านะ มีทางเท้าเดินแบบสบายๆคือบางซอยยังไม่มีทางเท้าเดินลำบากมากแต่ซอยลาดพร้าว122นี่คือเดิน ง่ายๆนะฮะ เอ๊ะ เขาจะมีคาเฟ่มีอะไรหรือเปล่านะ ลาดพร้าว22แยก8อ๋อแยกคู่อยู่ทางนี้แยกขี้อยู่ทางนู้น อ่ะถ้าแยกไปขี้อยู่ทางนู้น <laughs> ไม่ใช่แยกเลขขี้นะไม่ใช่แยกขี้ อ่ะ อันนี้เป็นรถอะไรอ๋อ ร้านขายมอเตอร์ไซค์ ไปดูด้านนี้กัน เดินเล่นๆนะครับเดินเล่นๆ ลาดพร้าว122แยก10อุ้ยตรงนู้นซอยแถวนู้นก็มีด้วยอ่ะ ซอยตรงนู้นเหมือนจะมีอะไรเยอะพอสมควรนะเนี่ย หรือว่าเราจะไปซอย ด้านข้าง นี่ร้านโจ๊กหาดใหญ่ โจ๊กต้มเลือดหมู พูดถึงหาดใหญ่ก็อยากไปอีกเนาะ อยากไปเที่ยวหาดใหญ่อีกเนาะเพิ่งไปมาไม่นานนี่เองนะหาดใหญ่อะ เดี๋ยวขอดู บรรยากาศอ๋อเดี๋ยวเดินเนี่ยเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะมีแบบว่าตรงริมคลอง เดี๋ยวเราดูแมปแบบคร่าวๆเราเห็นแบบว่ามันมีคาเฟ่อยู่ โอ้ย เดี๋ยวนี้รถใหญ่วิ่งในกรุงเทพเยอะเนาะ เราเจอรถแบบว่าบางทีรถ10 ล้อบางทีแบบรถพ่วงอะไรเงี้ย วิ่งอยู่ในกรุงเทพอ่ะ เดี๋ยวนี้เขาไม่มีกำหนดเวลาแล้วเหรอ เหมือนสมัยก่อนเขาจะมีกำหนดเวลาป่ะว่าช่วงกลางวันห้ามวิ่งให้วิ่งหลังกี่โมงกี่โมงป่ะตอนนี้คือวิ่งเยอะมากเลย เดี๋ยวแบบขอเดิน เดินดู เนี่ยคือลาดพร้าว122คือเราต้องเก็บซอยทุกซอยในกรุงเทพมหานครให้หมดปะ <laughs> น่าจะใช้เวลาทั้งชีวิตนะ โอ้เนี่ยซอยด้านนู้นก็มีแบบว่าอันนั้นมันเป็น ซอยเล็กนี่ไงเขามีรถกระป๋อน้อย น่าจะไปทะลุนู่นแหละ ราม ก็คือจากลาดพร้าว122น่าจะไปตรงถึงรามเลย มีร้านขายของนี่ อะไรอ่ะ ร้าน ขายเสื้อผ้า อ๋ออันนี้เป็นกาแฟพันธุ์ไทย อันนั้นฮอตพอตนะฮะ จินดา โอ้ยน่ารักจังเลย ร้านกาแฟเหรอ ร้านกาแฟหรือว่าร้านทำเล็บ อ๋อเขาเป็นร้านกาแฟด้วยร้านกาแฟด้วยแล้วก็ร้านทำเล็บด้วย อ๋อชิลเดย์เดี๋ยวมันจะเป็นแบบโซนขาวๆอย่างนี้ เดี๋ยวขอเดินก่อน ขอเดินดูบรรยากาศก่อนแล้วกัน เนี่ยเราจะไปตรงโน้น แซ่บเวอร์ ลาดพร้าว122อยากเดินอันนี้เนาะ <laughs> อยากเดินแบบว่าไปต่างจังหวัดบ้างเนาะ คือเดินไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วก็ ถ้าเดินไปตึ้ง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 แล้วก็พอเหนื่อยก็พักก่อน แล้วก็เดี๋ยวเดินต่อ พอเหนื่อยก็พักแล้วก็เดินต่ออะไรเงี้ย เดินกลับบ้านเนี่ย <laughs> เดินกลับบ้านนี่น่าจะใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ กับโคราชอะ <laughs> ประมาณ400กิโลอะ400กิโลก็น่าจะประมาณ7วัน <laughs> นี่ร้าน ก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ อ๋อ เขามีร้านของกินเยอะแยะเลยทุกคน เอ๊ะ ร้านก็ ลาดพร้าว122อ๋อมัน อ๋อนี่มันที่มันเป็นคลองที่มันเป็นคลองใน Google เนี่ย Google Map เขาบอกว่ามันมีคลองอยู่เนี่ยแถวนี้รู้สึกว่าจะมีแบบร้านคาเฟ่ เดี๋ยวเราไป นั่งพักกันสักครู่เพราะตอนนี้ 11 โมงแต่ว่าเรากินข้าวมาแล้วนะครับ คือกินข้าว แถวลาดพร้าว มาแล้วก็เลยแบบว่าจะไม่ได้กินข้าวแล้วแต่ว่าอันนี้คือมาเดินเล่น อันนี้ซอย อะไรไม่รู้ลาดพร้าว 122.1 122.1 อ๋อเนี่ยมีแบบว่าคาเฟ่ คุณป้าเขากำลังผัดกะเพราอยู่ เดินผ่านพอดีทุกคนเขาผัดกะเพราปุ๊บเราเดินผ่านโอ้โห ไหนอะ มี อันนี้คือ มันเป็นซอยย่อยเหรอหรือว่ายังไง โอ้ เนี่ยมี หลากหลายอุ้ยเนี่ยเฮ้ยหรือว่าเราไปเดินซอยนี้ เมื่อกี้122มันเป็นถนน feel มันเป็นถนนใหญ่อะ ด้านนี้มีอะไรอะ <laughs> อ๋อ ไม่มีอะไรแล้วแถวเนี้ย เอ๊ะตรงนั้นมีแบบรถจอด ไปทางนู้นดีกว่า เมื่อกี้เราเข้ามาแล้วเราก็เดินไปดูตรงนั้นหน่อยนึงนะครับแต่ว่าเดินย้อนกลับมาเนี่ยมันอยู่ริมกับซอยลาดพร้าว122อ่ะแต่เราไม่แน่ใจว่า ซอยเนี้ยเขาบอกว่าเป็นซอยอะไรนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมากินนี่ริมบิงซูแต่ว่าเราจะไม่ได้กินบิงซูเราจะกินแค่กาแฟนะครับแล้วก็เดินเล่นกันต่อนะ บรรยากาศ เลื่อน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  ตอนนี้เราก็แวะมาดื่มเครื่องดื่มก่อนนะครับที่ร้านบิมอยู่ที่ลาดพร้าว122นะครับ เดี๋ยวนะแบบนั่งพักผ่อนสักครู่ประมาณสัก5 นาที10 นาทีแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเดินต่อเนี่ยเดี๋ยวเราเดินเข้าไปซอยนี้แหละเพราะว่าซอยนี้เหมือนจะเป็นแบบซอยแยกออกมาจาก122คาเฟ่ ได้มาแล้วนะครับลาเต้เย็นนะครับทุกคน ตอนนี้ก็นั่งดื่มกาแฟสักครู่แล้วนะครับที่ร้านริมบิงซูคอฟฟี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปทางนี้เพราะว่ารู้สึกว่าซอยนี้มันจะมีแบบว่าเป็นซอยเล็กแล้วก็เหมือนจะมีร้านค้ามีอะไรให้เราดูเยอะนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปลัดออก122ฝั่งทางด้านหน้านะครับทุกคน อ๋อจริงๆด้วย เขาบอกว่าซอยแถวๆนี้122 124อะไรประมาณนี้เนาะก็จะมี คนใต้อยู่เยอะ โรงแรมเหรอ โอ้ยแถวนี้มันจะเป็นแบบร้านของกินร้านอะไรเงี้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวลองเดินดู ป่ะ เดินดูเดินดู อันนี้มันอาจจะเป็นช่วงกลางวันด้วยนะทุกคนมันก็เลยอาจจะยังไม่ได้มีร้านค้าอะไรเยอะแยะ โอ้ร้านสะดวกซื้อแถวนี้เป็นที่พักเนาะ เยอะมากเลย เซ็นทรัลอ๋อ โอ้ โอ้ วิร้านค้าของกินเต็มเลย อ๋อนี่ อ๋อนั่นลัดไปทางลัดไปซอย122ร้านขายของ20 บาท เนี่ยคือซอยเนี้ยมันจะอยู่ถัดจาก122อ่ะอันนี้122/1หรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็เดินแบบว่าวนๆดูเนาะ เดินเล่นๆอุ้ยอันนี้ก็มีอ๋ออันนี้ร้านตัดผม อ๋อนั่นนี้ร้านคาเฟ่นั่นไง โอ้ยน่ารักอยู่นะ แต่ว่ากินกาแฟไปแล้ว แก้วหนึ่ง ร้านข้าวร้านอะไรเยอะแยะ แถวนี้ ตรงนู้นเหมือนจะมีต้นไม้อะไรสักอย่างหนึ่งด้วยทุกคน เดินยาวๆไปดูต้นไม้ต้นนั้นเลยไหม แล้วเราค่อยเลี้ยวเข้าซอย122เนาะ ราชาข้าวมันไก่ โหเนี่ย <laughs> คือ แถวนี้ อันนี้เยอะ โอ้ อันนี้เยอะนะที่พักเยอะมาก อันนี้เป็นโรงแรมหรือเปล่าเนี่ย ใช่ใช่โรงแรม ร้านกับข้าวก็เยอะ ร้านกาแฟก็เยอะร้านอาหารอีสานก็เยอะ มันมีต้นไม้ตรงนู้นด้วยเนาะ แต่ตรงเนี้ยเขาไม่ได้มีบอกนะว่าเป็นซอยอะไรอะ่ะ มันน่าจะเป็นซอย เล็กๆของเขาปะ นี่ วิออกไปดูซอยนี้ดีกว่า นี่คือเรากำลังนี่ออกไปด้านหน้าก็เป็น122นะครับ คือเดินเล่นๆไงทุกคน ประมาณ3 โล จากต้นซอย122นะครับไปถึง รามก็ประมาณ3 โล เดินเล่นๆ เดินเล่นๆ3 โล <laughs> ถ้าเดินจริงจังนี่กี่โล อ๋อนี่มีของกินด้วยตอนนี้ ข้าวมันไก่ เย็นตาโฟข้าวมันไก่ อ๋อเนี่ยที่เราไม่ได้เดินมา มีร้านขายของ ซอยนี้มอเตอร์ไซค์เยอะเหมือนกันเนาะ นี่ไงที่เราไม่ได้เดินมา จริงๆอ่ะ ตรงที่เราไม่ได้เดินมาก็อาจจะไม่ค่อยได้มีอะไรเยอะ ไว้นี่ ร้านผัก อ๋อเนี่ยมันเป็นแบบตรงซอย122ตรงนี้มันเป็นถนนแบบ ถนน จราจรหลักเนาะ มันก็จะมีอะไรเยอะแยะอยู่ตรงนี้ หอพัก โอ้2,900นี่ไงมีแบบว่า รถกระป๋อน้อยอย่างเงี้ย อ๋อสามารถตอนกลับเราก็สามารถที่จะนั่งจาก ตัวตรงปากซอยตรงนี้แล้วก็ย้อนกลับมา122ได้นะ อ๋อ ไม่ คือเคยแต่นั่งแท็กซี่มาทุกคน นั่งแท็กซี่แล้วก็เข้ามาในซอยเนี่ยแต่ว่าไม่เคยได้เดินนะ เนี่ยร้าน ต้นไม้สวยมากเลย วันนี้มันเป็นแบบว่าร้านกลางคืนเนาะ ก็จะเปิดตอนค่ำๆ BL โอ้ เนี่ย รถที่เขาเป็นบิ๊กไบค์อะเนาะ เสียงดังแบบเสียงดังมาก ขนมมะม่วงคือ feel เหมือนประมาณว่าแบบ รถเขาก็วิ่งช้าๆนะเขาไม่ได้วิ่งไวแต่ว่าเสียงมันดังอะ เห็นบ่อยนะในคลิป <laughs> ในเน็ตอะที่บอกว่าเขาต้องเวลาเข้าในหมู่บ้านเขาต้องแบบ ดับเครื่องแล้วก็จูงเข้าอะเพราะว่ามันดังถ้ากลับบ้านกลางคืนเนี่ยคือต้อง ดับเครื่องจูงอย่างเดียว นะร้านข้าวก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ45 บาท เฮ้ยยังมีอยู่นะ เมื่อก่อนนะข้าวจานละ30 บาท ใช้คำว่าเมื่อก่อนข้าวจาน <laughs> เมื่อก่อนตอนที่แบบเราเริ่มทำงานใหม่ๆอะเนาะ เราเริ่มทำงานใหม่ๆข้าวจานละ30 บาทก็ขยับมาเป็น35 บาท ขยับมาเป็น40ตอนที่แบบข้าวจานละ40เนี่ย โอ้ยแบบหุ้ยทำไมข้าวแพงจังข้าวแพงจังอะไรเงี้ย ปัจจุบันข้าวปลาไปจานละ60-70แล้วอ่ะ <laughs> คือมีเงิน100บางทีกินข้าวได้จานเดียวนะ100สมมติแบบ100อย่างเงี้ยไป กินข้าว60 บาท กินน้ำ25 บาทอ่ะจบแล้ว หนึ่งมื้อ <laughs> มันตามยุคตามสมัยเนาะ โอ้ดู ร้านขายยา ซอยนี้หรือเปล่าที่เป็นแบบว่าซอยที่รถเยอะๆรถติดๆอ่ะ หรือว่าเข้าซอยอื่น ซอย22หรือ122นี่ละมั้ง ใช่ปะ122หรือ123คือเหมือน มันต้องเป็นช่วงกลางคืนป่ะมันถึงจะแบบครึกครื้นกว่านี้ เพราะว่ากลางวันน่ะ ก็มีร้านเปิดแต่ว่าก็จะเป็นพวกร้านข้าวอะไรทั่วไปแต่ว่าร้านที่เป็น ร้านผับร้านบาร์ก็เยอะอยู่ เอ้าอันนี้เป็นแบบคาเฟ่ นี่ รถใหญ่ เดี๋ยวลองเดินดูนะครับว่า มีอะไรน่าสนใจบ้าง ก็อันนี้ซอยมหาดไทยอ๋อเขา101ซอย122หรือว่าซอยมหาดไทย นั่นเอง เนี่ย อ๋อเนี่ยเขามีรถกระป๋อเล็กรถกระป๋อที่มันเป็นแบบรถน้อยๆอ่ะ ก็คือนั่งจากราม ไปปากซอย122ได้เลยเนาะ ชิวๆ คนละกี่บาทไม่รู้เดี๋ยวตอนขากลับเราลองนั่งดู มันก็จะได้เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าเลยไงเพราะว่าเราลงรถไฟฟ้า มหาดไทยประตู3ใช่ปะ ลงมาปุ๊บเดินเข้าซอยมาหน่อยนึงอ่ะมันก็จะมีรถเนี่ยรถเล็กๆอย่างนั้นนะ แล้วก็นั่งเข้ามาได้ อันนี้เป็นเซเวลเลเวล แต่ว่าในซอยจริงๆก็อาจจะไม่ค่อยได้มีอะไรเยอะนะทุกคน อันนี้ปั๊มน้ำมันปะใช่ บ้องชอก ปั๊มน้ำมันบ้องชอก อุ้ยในซอยนี้เหมือนจะมีของกินเนี่ยซอยถัดไปอ่ะที่เราไปเดินเมื่อกี้ ก่อนหน้าที่เราเดินอ่ะซอยนั้นก็มีของกินแล้วก็มีร้านอะไรเยอะนะเหมือนถนนเส้นนี้มันเป็นถนนเส้นใหญ่นะทุกคนเป็นเส้นแบบ เดินทางหลักอ่ะมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้มีอะไรเยอะ มันต้องเป็นแบบว่าถนนชุมชนเนาะ มีร้านกาแฟ อันนี้คือปั๊มน้ำมันนะครับเนี่ยถ้าสมมติว่าใครเข้ามาแล้วแบบน้ำมันจะหมดนะมีปั๊มน้ำมันบางจากอยู่นะ ก็คือแบบว่า <laughs> ชาตินี้ไม่น่าจะได้ขาวเลยทุกคนเพราะว่าตอนนี้คือผิวดำมากดูดิ มือไหม้จากการไปต่างจังหวัดนะฮะ มือเชื่อไหมว่าขับมอเตอร์ไซค์อ่ะ จนมือลอกอ่ะ <laughs> มือไหม้แบบดำปีเลยแล้วมันก็ลอกมันร้อนแล้วมันก็ลอกลอกลอกเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นออกแบบน่ากลัวมาก แต่ว่าก็ยังมาเดิน <laughs> ก็ยังเดินตากแดดอยู่นะตอนนี้คือเดินตากแดดอยู่นะ แต่ว่าแบบเวลาเดินเล่นๆมันก็จะไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้นนะมันก็เลยเพลินไง เนี่ยเดินคุยไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยก็เลยเพลินเนี่ย ไม่ได้มีความเหนื่อยเลยนะเพราะว่า ไม่ได้มีความเหนื่อยจากการเดินแต่เหนื่อยจากการพูด <laughs> เพราะว่ามันต้องพูดตลอดเวลา เอ๊ะ ไป เดินทางกันต่อนะครับ เนี่ยกำลังเดิน ดูบรรยากาศนะครับ โอ้ยมีแบบห้องพักรายวัน3 ชั่วโมง389 บาท3 ชั่วโมงชั่วโมงละ100กว่าบาท เป็นห้องพัก ที่พักห้องพักอะไรเยอะมากเลยแถวเนี้ย อ๋อ18 US Special Room Rate Welcome to อย่างบ่รู้ โอ้ยเนี่ยเยอะเยอะ 122อาจจะไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะทุกคน หลังจากที่แบบว่าเดินเล่นๆมาแล้วเนาะ มันก็จะมีแบบว่าเล็กๆน้อยๆ อันนี้อะไรอ่ะ โรงพยาบาลปะใช่ใช่เอ้ยไม่ใช่โรงแรมดิ <laughs> แปลว่าเขาเป็นโรงพยาบาลเฉย โรงแรมโรงแรม โรงแรม อัญชลีนาแกรนนะครับ อัญชลีนาแกรน อ๋อนู่นอันนั้นก็โรงแรมโรงแรมโรงแรม โรงแรมเต็มเลย เฮ้ยเดี๋ยวต้องขึ้นสะพานเหรอ ขึ้นสะพานทางนี้เหรอ หรือว่ามันต้องเดินยังไงอะถ้าคนเดินน่ะ คนเดินขึ้นสะพานได้เลยหรือว่าอย่างไร เขาไม่เห็นมีทางให้เดินเหรอ เดินทางไหนอ๋อเดินทางนู้นเหรอ อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวข้ามถนนไปเดินทางนู้นทุกคน ใช่ไหมใช่แหละ อ๋อ นี่ไงร้านค้าร้านอะไรเยอะแยะเลย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น น้องแมว <laughs> คือที่ไหนเนี่ย <laughs> ที่ไหนเนี่ยที่ไหนเนี่ย ตรงข้ามนี่กกทนะ ไปเดินเล่นกกทตอนแบบตอนกลางวันดีกว่าไหม ไม่เคยได้มากกทกลางวันเลยส่วนมากมาก็คือมาเดินตลาดแล้วก็กลับเลย อุ้ยคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยซอยเนี้ย อ๋อมันเป็นร้านข้าวร้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือตอนนี้มันเป็นเวลาเที่ยงวันไงเที่ยง14 นาทีนะครับก็เลย คนเขาก็มาแวะกินข้าวมาอะไรกัน โอ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วกกทด้านหน้านี่เอง โอ้เราเดินมาประมาณ3 กิโล <laughs> เราใช้เวลาประมาณ3 กิโลนี่เราเดินมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ อาจจะไม่ถึงชั่วโมงทุกคนเพราะว่าเราไปนั่งพักที่คาเฟ่ นานเลย อ๋อนี่เขามีแบบว่าโซนกินข้าวตรงนี้ด้วย อ๋อ นี่เดินออกไปตรงนี้ อุ้ยแดดเริ่มร้อนแล้วอะเที่ยงวันอะ หาที่นั่งพักดีกว่า ไป หาที่ไปนั่งพักกันแมว โอ้ ออกทางนี้ได้ไหมเนี่ย อ๋อน่าจะได้ อ๋อมันเป็นคลอง น้ำแบบนี้ อ๋ออันนี้เขาเป็นตลาดเหรอ สู่กับพากันมา ทางที่เขาไม่มาเนาะ <laughs> เย้ ถึงแล้วทุกคนในที่สุดเราก็ถึง นู่นกกท.ประมาณนี้ทุกคน ท่าเรือมหาดไทย นี่ฮะตอนนี้คือซอยรามคำแหงอ๋อมันเป็นถ้าตรงต้นทางอ่ะมันจะเป็นรามคำแหง65แต่ว่าถ้าไปสุดทางนู้นอ่ะมันจะเป็น ลาดพร้าว122นะครับนี่เลย ประมาณนี้นะครับ ดูเนี่ยคนเยอะแยะเลย ด้านนู้นเป็นกกท.แต่ว่าส่วนมากคนจะมากกท.กันก็ช่วงค่ำๆนะมาเดินเล่น อันนี้คือตลาดจะอยู่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราต้องรอให้เขาตั้งร้านอะไรกันก่อนเพราะตอนนี้แค่เที่ยงวัน ไปหานั่งพักผ่อนกันดีกว่า